โอเค เรามาเฉลยข้อนี้กันดีกว่านะคะ ข้อนี้นะคะจะอยู่ในม.3 เทอม2นะคะ เป็นเรื่องของพีระมิดกรวยแล้วก็ทรงกลมนะคะ ที่ครูให้เราดูตรงนี้นะคะ โจทย์ตรงนี้นะคะ จะเป็นโจทย์เกี่ยวกับ การหาปริมาตรของพีระมิดนะคะ โอเค มาอ่านโจทย์กันนะคะ ประติมากรรมที่โดดเด่นชิ้นหนึ่งในอุทยานเบญจสิริมีชื่อว่า ยอดสูง ส่งฐานมั่นคง มีลักษณะเป็นพีระมิดฐานสี่เหลี่ยมจัตุรัส ซึ่งมีฐานยาวด้านละ 4 เมตร สูงประมาณ 6 เมตร พีระมิดนี้มีปริมาตรประมาณเท่าใดนะคะ ข้อนี้นะคะ ก่อนที่จะทำนะคะ เราเนี่ยต้องรู้ว่าสูตรของปริมาตรของพีระมิดนะคะ คืออะไรก่อนนะคะ ตรงคู่ขอเขียนสูตรให้เราก่อนนะคะ มาดู สูตรนะคะก็คือปริมาตรของพีระมิดจะเท่ากับเศษ1ส่วน3คูณพื้นที่ฐานคูณสูง เรามาดูก่อนนะคะ พื้นที่ฐานเนี่ยเขาบอกว่าเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ยาว 4 เมตร ดังนั้นสูตรพื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวครูเขียนสูตรให้อีกทีนึงนะคะ พื้นที่สี่เหลี่ยมจัตุรัส จะมีค่านะคะ เท่ากับเท่าไหร่นะคะก็คือ ด้านคูณด้านใช่ไหมคะด้านคูณด้านด้าน1ด้านก็คือ4นะคะ4คูณ4นะคะ จะเท่ากับ16เนาะจะมีค่าเท่ากับ16ดังนั้นเราแทนพื้นที่ฐานนะคะ เท่ากับ16เลยนะคะ เศษ1ส่วน3คูณด้วย16สูงเท่าไหร่ สูง6นะคะ ดังนั้นนะคะตัดทอน3 1 3 3 2 6แล้วเอา16นะคะคูณ2จะได้เท่ากับ32ลูกบาศก์เมตรนะคะ นี่คือคำตอบของข้อนี้นะ เห็นไหมเทคนิคของเรื่องนี้นะคะ เทคนิคของเรื่องนี้เลยนะ มันไม่ยากเลย แต่เราต้องทำอะไรก่อน เราเนี่ยต้องรู้ว่าสูตรนะคะ สูตรปริมาตรสูตรพื้นที่นะคะ ของ พีระมิดกรวย แล้วก็ทรงกลมนะคะ มีสูตรยังไงบ้างนะคะ เราก็จะทำได้ง่ายๆเลยนะคะ แค่นี้เองนะคะ เทคนิคของคุณครูนะคะ ถ้าเราชอบนะคะ ฝากกดติดตามนะคะ กดหัวใจให้คุณครูนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีอะไรนะคะ น้องก็สามารถคอมเมนต์บอกคุณครูได้นะคะ ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะ